ชาวอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับก็ได้ร่วมอนุรักษ์สถานที่แห่งความทรงจำเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนราษฎรเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความประทับใจ อาคารไม้หลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับอดีตเคยใช้เป็นที่ว่าการอำเภอรัตภูมินะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะมีอายุกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วแต่ก็ยังคงได้รับการดูแลอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความประทับใจของชาวอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาว่าครั้งหนึ่งที่แห่งนี้เคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อครั้งเสด็จเยือนอำเภอรัตภูมิเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรชาวปักใต้เป็นครั้งแรกท่ามกลางประสบกนิกรนับพันคนที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยความจงรักภักดีและปลื้มปิติอย่างหาที่สุดมิได้ ปัจจุบันนี้ทางอำเภอรัตภูมิก็ได้บูรณะและก็ปรับปรุงอาคารไม้แห่งนี้ให้เป็นศูนย์เรียนรู้มีการจัดนิทรรศการถาวรเกี่ยวกับเมืองรัตภูมิและโดยเฉพาะภาพประวัติศาสตร์ครั้งที่พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรซึ่งชาวอำเภอรัตภูมิต่างรู้สึกภาคภูมิใจและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับเปิดให้เข้าชมทุกวันในวันและเวลาราชการโดยเทศบาลตำบลกำแพงเพชรยังได้ร่วมกับอำเภอรัตภูมินำนิทรรศการเผยแพร่พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระพันปีหลวงทั้งด้านศิลปาชีพหัตถศิลป์ไทยสังคมและสาธารณสุขมาร่วมจัดแสดงในครั้งนี้ด้วยครับ